กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชม ที่เขามาเบิ่งมาชมส่องป้าเม้าเด้อมื้อนี้ออกมา นอกบ้านสิไปเที่ยวปราสาทหิน
นี่เลยโหลดแบบนี้งาม
รถออก
รถสลาม
ฝนตกเมื่อวานนี่เนาะน้ำหงเอ้ยเต็มที่เลย
เปลี่ยนโตเจ้า นอ สัพพโลกาไฟวัดไอกะหายไก่ห่างเด้อให้พระแม่เจ้า
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มาเที่ยวเนาะมาเที่ยว
ยืนมันหมื่นปีนอสา
กราบไหว้ปราสาทเฮือนหิน
ธุอายุมันควรยืนนอ เอาจากชวนอวดตานเด้อออ่กเยอะตนญาติโยมนอ
เมื่อนี้มากับแม มากับแม่ไล
ยับใหญ่ใส่สวยกันเข้ามานอ
หาวอยากมากราบ หาวอยากมาทำบุญ
ใครหากยังบ่ท่านได้ตักน้ำทำบุญบ่ท่านฝากสื่อฝากเสียง
นี่ปราสาทเพิง
หรือว่ายังบ่ท่านได้สักการะปูชา
ปราสาทเพิง
นอดอกไม้ธูปเทียน
เด้ผู้ใดอยากโม่อยากท่านกะ
ไปขอบุญขอคุณขอบาละมีนอก็ได้ให้เป็นที่จังที่เบิ่งนอบาดว่าย่ามตกทุกข์เดือดร้อนยังสิได้พึ่งบุญนอพ่อนอแม่เฮา
เอาติดใส่นี่ นี่ใส่นี่ก็ได้
พอออกแม่ออกกูมาจากบ้านไกลเฮือนไกล
เพิ่นสิโม่
นอบ้านไกลสิทธิ์บัตรสถานหน้าวาดนอหรือว่ามาจากต่างบ้านต่างเมือง นอมาหอดจอดถึงแล้วก็ยับย้ายสายสวยกันเข้ามานอ มาฝากสื่อฝากเสียงไว้น้ำสาพุทธศาสนา นอให้เป็นบุญเป็นกุศล
โม่เหียบห้อย
นอให้ได้จังได้เพิ่งตลอดไปนอ
เอาชาวเสียงชาวเสียง ปวดอยากมาทำบุญอยากมาเสี่ยงซี่ แมน
เอามาอีกแล้วเนาะคุณแม่ใจดีเล่าผู้มีศรัทธาธรรม จกแป้งกระเป๋าแดงๆมาวันนี้เอาทั้งเจ้าทั้งทานแล้วละไป เนาะ ขันหากยังบ่ทันได้ทำก็เชิญพี่ถ้าแม่นยังเนาะ เอา เจ้าผู้ใจแก่กล้ามีศรัทธามาท่านทอดใจเจ้าปอดอ้อยซอยเสมือน อ้อยกลางต่อเนาะ เอานี่ก็มีแม่ไหลเนาะทั้งบ้านนาโมงเนาะก็ได้มาต่อยอดบุญยอดกุศลฝากพังไว้น้ำเจ้าพุทธศาสนาเนาะเพื่อเป็นทุนเป็นห้อนสร้างสาวัตวาอารามเนาะเอา บัดนี้สิขออวยพรใส่
ไปที่เสียงด้วย
สิขออวยพรให้ไสโยสิทธิโชคเนาะ แม่เจ้าหักเฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังงานมาทำทานหาบุญเพื่อคุณอันสูงล้น ด้วยกุศลสินสร้างเจ้าทำทานเททอดในเจ้าหอดสันผ้าเมื่อหน้าอยู่บ่ายเด้อแม่เด้อ นอให้มีอายุวันนะสุขังพลังมันยืนมันยืนนอสาธุ
ถือกันที่ยัง กันที่หนึ่งเอา ให้เพิ่นอ่านก็ได้
โลเอาสาธุเด้อแม่เพิ่นจกได้กันที่หนึ่ง
อ่านเก็บไว้ให้เพิ่นอ่าน
กันที่หนึ่งชื่อว่าทัศพร
นั่งพังป้า
ข้าวบางอ่อนทัศดีนางนาคเนาปราสาทอยู่สวงสวรรค์อินทปันประทานพร10
เด้น่ะ ดีกว่า
อย่างแล้วจึงยางลงเกิดเมืองคนบุญกุศลของนางมีมากงามโสภาคทุกส่วนกายาสมอินทาประทานพรทุกอย่างไผหากสร้างจกได้บูชาไว้ แม่นดีเพิ่นว่าวาสนาของเจ้าสูงทรง ขอทานจึง สร้างบุญกุศล บ่หยัง
กับสำบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวงานบุญมื้อนี้ก็ วัดปราสาทหินนี่สิติดแม่น้ำคลองเนาะ ติดกับฝั่งสนุมาน ไม่ใหญ่ไล่ อุ้มน้องบอสถา ทั้งในงานสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่ามีแต่เสียงเพลง ป้าอีละละ อาสบายดีดูทุกคน มาเที่ยวมื้อนี้ม่วนตี อีลาได้ยังอ่ะนะ เออ ซื้อไปให้จูเนียร์ คนก็สิบ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่า ช่วงโควิดเนาะก็สิมีแต่หมู่บ้านใกล้เคียง
บ่ไอ้มัดใส่หมวกงาม
นั่นคือตัวปราสาทหินเนาะ
บ่าวมีตะกี้นะ
ที่ขาวๆหาดอกจำปาโอ้ยงามหลาย
ยอม
คุณเคยเถาน้ำผ้า
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มา เดินทางมาเที่ยวเนาะ เรือนหินหลังเก่าสมัยโบราณ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อุ้มละ
อุ้มหลาน
แล้วก็ได้เอาเลนอะไรบ่
ป้าเมาก็ทั้งอุ้มทั้งบน
เอาหลาน
เออนี่เป็นเลนแล้วแม่ลาน
ทุซะลูกทุ
ดูไหมลูก
ทุ
ใส่หิวเดี๋ยวนี้หิว
ทุนั่นเห็นบ่ อัน
ใจหิวเลย
นมแล้วเสือก
เสียงเพิ่นให้พรอยู่ทางนบเอาทางพี่
ได้ผลกะ
ทุทุอยู่
สองเถื่อ
<laughs> ไปกับไผกับไปเด้
ใส่หมวกคือกัปตันเพื่อน
เพิ่นทุอีกแหละทุ ทุ บักหลามาทำบุญบ่
ทำบุญมาลูก
โอ้ทุ
นี่อะไรเนี่ย มีส่วนเกินนะ <laughs> ส่วนเกินผู้ดัง
ใส่ชีเหลือง ใส่ชีคล้ายๆกันอีกพอกับลูก
คือกันแท้เนาะ
ลูกใส่สีสด
ดอกจำปาขาวคนหน่วย
สะอาด
ดอกจำปาแล้วก็ปลาสาอิน
สะอาดตา โล่งดี
ป้าเมาไปถ่ายในงานบ่ได้เพิ่นเปิดเพลงมันผิดลิขสิทธิ์เนาะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศอยู่พี่
มีแต่ลูกไข่เลยอยากไข่นำ ลูกคนเลยเนาะ น้องห้าม บ้านน่ะลงไปนั่งอยู่ผู้ใด มาแล้วเพราะว่าเห็นขึ้นมา
ปะเอ้า ขอบใจเด้อ เห็นน้ำคลองทำอิฐนะทั่วอ่างได้นางบอสนะฮือฮือฮืออยู่
เฮ้ย
ใครหันมาหันมา
เอาหันมา
หันมาทู
อ่ะอาทุจ้า
ทู เอา
เหมือนคันหูดัง
อีหลาปู
คือเอาไม้
อีหลามีแต่เหือแต่ไข่ย่างลาย ม่วนบ่ ม่วนบ่ลูก
ม่วนแล้วไปน้ำมา
บ่ได้หิวยังบ่ บ่หิว มันถือใจแล้วเนาะมีหมู่ผู้ชายหั่นน่ะ
อืม
คักเพิ่นแล้วฮะ
เอาบ่นี่
ต้นไม้พี่น้องงามงามได้อยู่อันวัดเฮือนหิน ต้นไม้ลายเย็นเป็นตาท่องเที่ยว นี่มีแต่ป่าไม้เป็นธรรมศาสตร์ แต่ป้าเม้ายังน้อยนะเพิ่นสิจัดงานอยู่ทางในพี่ได้พี่น้อง นั่งขายเครื่องขายของก็สิทั้งวงในพี่ แต่ว่ามาคุมื้อนี่เพราะว่าจะเป็นหยังจะว่าขายแถมอัน แถวอันถนนหนทางผู้ออกไปทางทางเขาผู้ แต่ข้าวป้าเม้ายังน้อยสุดเต็มเบิดแถวนี่นะแถวป่าไม้นี่ นี่แถวห่มแถวเงานี่คนเต็มเบิด อันนี้นะไปเต็มทางเขามาผู้ประตูทางเขา เมื่อนี้จ้านขิดบ่ได้มานอนสลบ มาแต่ป้าเม้ากับแม่ แม่ไล่แล้วก็เคยเถา อีหลาน้องบูม มาหลายคนอยู่ แม่เพิ่นนั่งท่า ป้าเม้าหาเบิ่งธรรมศาสตร์ดีกว่าเนาะ ที่ได้สบายหูสบายตา ป้าเม้าพามาเที่ยวงานเพิ่นยังพามาเบิ่งธรรมศาสตร์อยู่ปัจจิวา นี่ก็คือตัวปราสาทหินเนาะ ปราสาทหินจากแต่สมัยได้บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยฮู้แต่ว่าเป็นของเก่าของโบราณ ติดกับฝั่งคลอง คือกันกับวัดซีโคตรนั่นแหละพี่น้องวัดซีโคตรกะ ติดกันกับฝั่งคลองคือกัน
ไปกับไผเกิดกับไป
ให้เบิ่งให้ชมธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวงานบุญ วัดปราสาทแดนหินกะยาวสมมาประควรแหล้วเนาะ คลิปนี้พวกข้าก็สิขอจบสำนี้ก่อนขอเอ่ยใส่ให้พรพี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ป้าเม้าเอ้ยจะมาเที่ยวบุญได้เห็นสิมีคนปะจิวะ มันถ่ายบ่ได้เนาะหม่องมีคนอยู่ทางในเสียงเพลงสนั่นอยู่ก็เลยมาเก็บภาพทางนอกซะ ติดตามชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคน สื่อได้คายมานร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุขคน สำบายดี